ก็มาทักทายสวัสดีผู้ชมช่อง Banpong station ทุกท่านนะครับ อันนี้ที่ผมยืนอยู่ก็เป็นทางเดินไปขึ้นชานชาลาใหม่นะครับ เนื่องจากตัวสถานีใหม่ยังไม่เสร็จดี แต่ก็มีแผนที่จะให้วิ่งรางใหม่นะครับ แล้วก็ไปชานชานชาลาใหม่ แต่วันนี้นะครับก็มีข่าวที่จะมาพูดคุยกันคือทางฝ่ายช่างกลนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ตรวจรับมอบนะครับรถจักร QSY ชุดแรกนะครับ หรือที่เราเรียกกันชื่อเล่นว่าเป็นรถจักรอุลตร้าแมนนะครับ หรือที่เราเรียกกันชื่อเล่นนะครับรถจักรอุลตร้าแมนซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ได้สั่งซื้อรถรุ่นนี้นะครับ มาจาก ซี อาร์ อาร์ ซี นะครับ บริษัทผลิตรถไฟแห่งประเทศจีนนะครับ โดยทางฝ่ายช่างกลนะครับ ได้ทำการทดสอบ แล้วก็ตรวจรับมอบรถจักรชุดแรกนะครับ ยี่สิบ คันจากทั้งหมด ห้าสิบ คันนะครับ ที่เราสั่งมา ตรวจมอบและทดสอบวิ่งใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งได้ผลดีนะครับ ผ่านเกณฑ์ประเมินทุกอย่าง ก็จะเตรียมมาวิ่งให้บริการจริงนะครับ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว เราก็จะเห็นรถจักรอุลตร้าแมนออกทำขบวนจริงแล้วครับ โดยที่ขบวนนะครับที่ได้รับเลือกให้ทำขบวนก่อนก็จะเป็นในส่วนของรถด่วนพิเศษ และก็รถด่วนเป็นหลักนะครับ อันได้แก่นะครับ สายเหนือขบวน เก้า ขบวน สิบสาม สายอีสานนะครับ ถ้าขบวนไปกลับด้วยก็คือจะเป็น เก้าทับสิบ นะครับ สิบสามทับสิบสี่ แต่ก็จะเริ่มขบวนขาไปก่อนครับ ขาออกจากกรุงเทพก็คือ เก้ากับสิบสาม ฉะนั้นผมจะพูดแค่ขบวนขาไปก่อนนะครับ ที่เป็นวันแรก สิบห้า ตุลาคม ส่วนขากลับนะครับ ก็คือจะเป็นวันถัดไปนะครับ เมื่อขบวนทำขบวนถึงปลายทาง ก็คือมีขบวน เก้า ขบวน สิบสาม ในสายเหนือนะครับ ขบวน สองสาม นะครับ แล้วก็ สองห้า ในสายอีสาน แล้วก็สายใต้จะเป็นขบวน สามหนึ่ง สามเจ็ด แล้วก็ขบวน แปดสาม กับ แปดห้า นะครับ แต่ในส่วนของขบวน แปดห้า นะครับ อาจจะไม่ได้เริ่มวันที่ สิบห้า จะเริ่มในหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงนะครับ ในตัวเขาสถานีเขาชุมทองกับสถานีนครศรีธรรมราชก่อน เนื่องจากมีตัวอุปกรณ์บางอย่างนะครับ ที่ติดยึดกับหลังคานะครับ ล้ำเข้ามา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเฉี่ยวชนได้นะครับ ก็จะแก้ไขใน สอง จุดนี้ก่อนนะครับ ขบวน แปดห้า ถึงจะได้ใช้ต่อ ขอสรุปนะครับ ก็จะมีขบวนด่วนพิเศษนะครับ อุตราวิถี เก้าทับสิบ นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนด่วนพิเศษ สิบสาม สิบสี่ นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนด่วนพิเศษอีสานวัฒนา สองสามทับสองสี่ นะครับ กรุงเทพอุบล แล้วก็ขบวนด่วนพิเศษอีสานมะคา สองห้าสองหก กรุงเทพหนองคาย ขบวนด่วนพิเศษทักษิณรัฐ สามหนึ่ง สามสอง กรุงเทพหาดใหญ่ แล้วก็ขบวนด่วนพิเศษทักษิณ สามเจ็ดทับสามแปด ซึ่งจะมีขบวน สี่ห้าทับสี่หก กรุงเทพปะดังเบซาพ่วงรวมไปด้วย แต่ในส่วนของขบวน สามเจ็ดสามแปด จะ รถจักรอุลตร้าแมนจะทำขบวนหนึ่งที่หาดใหญ่ครับ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนรถจักรที่หาดใหญ่ แล้วก็มีรถด่วน แปดสาม แปดสี่ กรุงเทพตรังนะ รถด่วน แปดห้าแปดหก กรุงเทพนครศรีธรรมราช ที่จะได้ใช้หัวรถจักร รุ่นใหม่นะครับ QSY เป็นการประเดิมก่อน แต่ก็ขบวนหนึ่งก็อย่าน้อยใจนะครับ เพราะตามแผนจริงๆแล้วขบวน รถจักรอุลตร้าแมน QSY เนี่ยสามารถทำขบวนได้อเนกประสงค์ครับ ได้ทั้งรถโดยสารรถสินค้า เมื่อใช้งานไปสักพักนะครับ ก็คงจะมีการหมุนเวียนให้ทำขบวนอื่นบ้างครับ รวมถึงเมื่อ การรถไฟนะครับได้รับมอบมาอีก สองรถนะครับ ก็คือรถ ต่อไปนะครับก็จะมาอีก สิบห้า คัน ก็คือลงเรือมาจากจีนแล้วครับ คงจะถึงเร็วๆนี้ ส่วนรถสุดท้ายนะครับ สิบห้า คันสุดท้ายก็จะมาประมาณต้นปีหน้าครับ ในระยะถัดไปนะครับ ก็คงจะได้เห็นทั้งรถโดยสารขบวนอื่น แล้วก็รถสินค้า ลายหัวรถจักรรุ่นนี้นำขบวนนะครับ ก็ขอรายงานข่าวช่วงเช้านะครับ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ